เงี้ย
ทำไมอะลูก
รักรักแม่มาก
คุณแม่ก็รักฮาชิมาก แต่เดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน คุณแม่ไปทำงาน แล้วคุณแม่ก็รีบไปรับฮาชิเลย
แม่มาช้า
ช้า
อาม่าขับรถมาทำไมอ่ะ
ก็ขับไปรับฮาชิไง
ขับรถไปชี้ทำไมอ่ะ
เอาฮาชิอยากกลับบ้านไหมล่ะ
อยากอ่ะ
คุณแม่ไม่ได้ไปช้า คุณแม่ก็ไปปกติ
ครั้งเรียกมาช้า
รอ ทำไมฮาชิจึงคิดว่าคุณแม่มาช้าครับ
ไม่อยู่ครับนะครับ
แล้วเดี๋ยวพอฮาชิเรียนเสร็จปุ๊บใช่ไหม คุณแม่ก็ไปรับฮาชิก็มาส่งบ้านอยู่กับคุณยาย ทุก
เหนื่อย
ฮาชิเหนื่อยอะไร นี่ฮาชิฟังคุณแม่ ทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเอง พอฮาชิเรียนหนังสือเก่งปุ๊บ ฮาชิก็จะมีงานทำ คุณแม่ก็มีหน้าที่ทำงานหาเงินให้น้องฮาชิเรียนหนังสือ คุณแม่ไปรับฮาชิกลับบ้านฮาชิไม่ต้องร้องไห้เข้าใจไหมครับ
ตั้งใจ
ต่อไปนี้ฮาชิจะไม่ร้องไห้ใช่ไหมครับ
เราได้มีซื้อมีเงินซื้อติมมา
ใช่ ถ้าเราเรียนหนังสือตั้งใจเรียนเราก็จะมีเงินเอาไปซื้อของที่อยากได้
น่ะมา น่ะมาไม่มีเงินอ่ะ
อืม เพราะไม่มี
มา มาก็ไม่มีเงิน
เออ แล้วจะกินยังไงกันถ้าไม่มีเงินอะ ฮะ
ไม่กินขนมเลยกลับไป
เออ เพราะว่าเราไม่มีเงินใช่ไหมลูก